ดีค่ะเข้าสู่ช่องพังอรทัยนะคะ วันนี้ น้องช้างของเรามาร่วม งานวันเกิดพี่น้ำเพชรนะคะ ตอนนี้ทางแม่พี่น้ำเพชรได้ มอบซองให้กับน้องช้างนะคะ นี่ค่ะ ตอนนี้กำลังออก มอบรางวัลให้กับน้องช้างนะคะนี่ค่ะ ตอนนี้น้องช้างของเราก็ยืนรอ รับซองนะคะจาก พี่ FC ที่ได้มอบค่าอาหาร ให้กับน้องช้างนะคะ แล้วก็มีผลไม้ให้กับ น้องช้างได้กินอิ่มนะคะ ก็ขอขอบคุณ พี่ FC ทุกท่านนะคะที่ได้เข้ามานำผลไม้แล้วก็ ค่าอาหารให้กับน้องช้างนะคะก็ขอขอบคุณมากๆนะคะแล้วก็ขอขอบคุณครอบครัวของพี่น้ำเพชรด้วยนะคะ ที่ได้ เรียนเชิญน้องช้างของเราได้มากินผลไม้กันนะคะแล้วก็มารับค่าอาหารช้างในวันนี้ด้วยนะคะ ตอนนี้น้องไทยของเราได้รับซองจากแม่พี่น้ำเพชรแล้วนะคะ เป็นค่าอาหารนะคะก็ขอขอบคุณมากๆนะคะ พี่ FC ทุกท่านแล้วก็ ครอบครัวของพี่น้ำเพชรนะคะนี่นะคะตอนนี้น้องช้างของเราก็ยืนรอรับ ของรางวัล ค่า อาหาร จากพี่ FC นะคะ แล้วก็ส่งมอบโดยครอบครัวของ พี่น้ำเพชรนะคะ ช้างของเราก็ มีหลายเชือกนะคะนี่ค่ะก็มาร่วมหลายเชือกนะคะมีครอบครัวน้องบ่อพลอย แล้วก็ครอบครัวพี่วารินแล้วก็ครอบครัวของ พี่โมเมนะคะโมเมของพ่อหมุนนะคะที่กำลังตั้งท้องนะคะนี่ค่ะยืนใกล้กับน้องตะวันนะคะก็มีครอบครัวน้องตะวันมาส่งเชือกนะคะ แล้วก็ครอบครัวพี่ทองคำทองแท่งแล้วก็ ครอบครัวของน้องอรทัยแล้วก็ครอบครัวของพ่อปุ้ยนะคะแต่ไม่รู้ชื่อน้องชื่ออะไรนะคะแล้วก็ ครอบครัวพี่ทองคำแล้วก็ครอบครัว พี่สายฟ้าแล้วก็อีกเชือกก็เป็นครอบครัวของ คุณพ่อสุขนะคะนี่ค่ะก็มาร่วมหลายเชือกมากเลยนะคะ นี่นะคะ โอ้ยพี่น้ำเพชร เจ้าภาพงานของเราส่งเสียง ดีใจมากเลยนะคะที่มีน้องๆพี่ๆได้มาร่วมอวยพรงานวันเกิดให้กับ พี่น้ำเพชรในครั้งนี้นะคะส่งเสียงใหญ่เลยนะคะอุ้ยดีใจใหญ่มากเลยนะคะนี่ค่ะ นี่ค่ะ ตอนนี้ ก็ขอให้พี่น้ำเพชรมีแต่ความสุขความเจริญนะคะ แล้วก็ร่วมกับครอบครัวของพี่น้ำเพชรด้วยนะคะ ให้ร่ำรวยเงินทองนะคะ คิดสิ่งใดก็ให้สมปรารถนานะคะ ตอนนี้น้องช้างของเราได้เข้ามากินผลไม้แล้วนะคะ ดูค่ะ นี่นะคะ ขอบคุณมากๆนะคะ
มาทางพี่ ตะวันมาทางพี่
เข้ามาเลยลูกเข้ามาเลย
ถอยถอยถอย มาทางพี่ก็ได้ตัว
เอาน้องตะวันมาทางนี้เร็ว
ควรไม่รู้ค่ะควรไม่รู้
ดูค่ะ ตอนนี้น้องช้างของเราก็กินอร่อยอร่อยมากเลยนะคะ นี่ค่ะ เยอะแยะนะคะ
นี่เจ้าของวันเกิดนี่กินหนาเลย
โอ้ยนี่นะคะ เจ้าของวันเกิดนะคะ มาทางนี้แล้วนะคะ ขอบคุณนะคะ พี่น้ำเพชร ขอให้พี่น้ำเพชรสุขภาพร่างกายแข็งแรงนะคะ นำคิดสิ่งใดก็ให้สมปรารถนานะคะ นี่นะคะ ดูค่ะน้องไทยของเรานะคะ พี่น้ำเพชรไปไหนคะ
โคตรเลยแหละนี่
เจ้าของงานปวดแล้วนะคะ
อิ่มแล้วครับอิ่มแล้ว
เช็คทักทายพี่ๆน้องๆก่อนนะคะว่า อยู่สุข ดูค่ะ มาพี่น้ำเพชรมาทักทายน้องๆแล้วนะคะ กินให้อิ่มนะคะ พี่น้ำเพชรบอกกินให้อิ่มนะคะ ผลไม้เยอะแยะเลยนะคะ พี่น้ำเพชรบอกน้องๆกินให้อิ่มไปเลย วันนี้ นี่นะคะ
เดือนหน้าครบ1 ปีครับผม ยังไม่มีช่องนะครับเพราะว่าผมพลาดไม่เจออุบัติเหตุโทรศัพท์ก็เป็นใช้ยังไม่มีเลยครับ รุ่นนี้ครับเพราะว่ายังไม่มีอะไรสักอย่างครับเจออุบัติเหตุลมฝน ที่โกดัง เลยยังไม่มีครับ
ค่ะ <laughs> เอาน้องอาไทยวันนี้แต่งตัวให้กับพี่น้ำเพชรเต็มสูตรเลยนะคะ วันนี้ <laughs> เต็มแต่งตัวมาให้อวยพรงานวันเกิดให้พี่น้ำเพชรโดยตรงเลยนะคะ วันนี้น้องอไทยของเรา ตอนนี้ พี่น้ำเพชรกินแต่ข้าวโพดนะคะ วันนี้
มือหน่อย
อุ้ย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 โปะไปแล้วโปะไปแล้ว โปโปมานี่นะลูกนะ
โอ้ไม่ใช่กินของกินของลูกนะลูก
ดูค่ะคุณพ่อ วันนี้คุณพ่อใส่หมวกสวยนะคะ วันนี้
เจ้าภาพ เจ้าภาพต้องอยู่ข้างหน้านะครับก็ว่าใครจะกินเร็วไม่เร็ว
วันนี้สวยทั้งพ่อทั้งลูกเลยนะคะ วันนี้
ครับวันนี้เจ้าของ
นี่นะคะ วันนี้น้องอรทัยกับคุณพ่อสวย หล่อ แพ็คคู่เลยนะคะ วันนี้ <laughs> อุ้ย พี่ทองแท่งอร่อยไหมคะ ดูพี่ทองแท่งกินนะคะ น้องไข่มุก น้องไข่มุกเคี้ยวหน่อยนะคะ <laughs> น้องไข่มุกเคี้ยวหน่อยนะคะอุ้ยน้องไข่มุกไม่เคี้ยวเลยนะคะ <laughs> เมื่อเช้าก็ไม่เคี้ยวนะคะ เมื่อเช้านี้น้องไข่มุก กลัวเพื่อนพี่ๆเขาแย่งกินหมดก่อนนะคะ แบบไม่เคี้ยวเลยค่ะน้องไข่มุกของเรา
เพราะว่ามีแต่ อาหารอร่อยๆทั้งนั้นเลยค่ะ มีกล้วย มีแตงกวา มีข้าวโพดค่ะ แล้วก็
นี่นะคะ ตอนนี้ อุ้ยน้องช้างของเราอร่อยอร่อยมากเลยนะคะ เหมือนดูเหมือนว่ารถก๋วยเตี๋ยวจะมาแล้วนะคะ
ทองคำหรือทองแท่งคะ
ทองแท่ง
ทองแท่งค่ะ
<laughs> น้องอรไทยของเรากินอร่อยอร่อยมากค่ะ ดูเจ้าภาพนะคะ
เจ้าของงาน
เจ้าของงานค่ะ <laughs> ดูค่ะ
ปัดขนตางอน
<laughs> นี่นะคะ วันนี้น้องบ่อพลอยก็แต่งตัวสวยนะคะ วันนี้น้องสาวของ พี่อรไทยนะคะ แต่งตัวสวยวันนี้พี่สาวก็สวยนะคะ น้องบ่อพลอย พี่สาวก็แต่งตัวสวยนะลูกวันนี้ เป็นน้องสาวของพี่อรไทยนะ พ่อเดียวกันแต่คนละแม่นะคะ สำหรับน้องบ่อพลอยของเรานะคะ พี่สาวก็แต่งตัวสวย น้องสาวก็แต่งตัวสวยนะคะ วันนี้ ค่ะ อุ้ยดูค่ะ ตอนนี้ พี่น้ำเพชรเจ้าของงานเดินทักทายพี่ๆน้องๆแล้วนะคะ ว่ากินอร่อยอร่อยกันไหมคะ กินให้อิ่มนะคะ วันนี้ผลไม้เยอะแยะมากมายเลยนะคะ พี่น้ำเพชรบอก กินให้อิ่มกันนะคะ ดูน้องอไทยของเรากินแตงโม ชอบมากเลยแตงโมนี่ <laughs> ดูค่ะ พี่อไทยกับน้องไข่มุกทำอะไรกันลูก <laughs> เอาละ พี่อไทยกับน้องไข่มุกแย่งกล้วยกันนะคะ ดูค่ะแย่งกล้วยกัน <laughs> นี่นะคะ พี่ๆอยู่ข้างนู้นนะคะ มุมนู้นนะคะ จะเป็นพี่ใหญ่ของเรานะคะ นี่ค่ะ สาวสวยหนุ่มหล่อนะคะ อยู่มุมนู้นนะคะ นี่ค่ะ <laughs> นี่ค่ะ เนี่ย กำลังเห็นนะคะ น้องตะวันทำอะไรลูก น้องตะวันทำอะไร
คุณแม่กับพี่
อุ้ย ขโมยกล้วยบ่ลูก <laughs> อุ้ยหนูทำไมเป็นคนอย่างนี้ลูก <laughs> ดูนะคะ น้องตะวัน ทั้งกินทั้งห่อนะคะ งานนี้ค่ะ น้องตะวันจัดเต็มเลยนะคะ ห่อกลับบ้านไปฝากแม่เหรอลูก
ใช่ครับหมอกลับบ้าน
<laughs> อุ้ยฝากกับพี่น้ำทิพย์ด้วยเหรอคะอุ้ย หนูคิดถึงพี่หนูยังมีของฝากให้แม่กับพี่น้ำทิพย์อีกนะคะอู้มีห่อนะคะนี่ค่ะ
ด้วยค่ะน้องตะวัน้
อุ ย
โอ้ยน้องตะวันห่อด้วยเหรอลูก
ไม่อายพี่ๆเขาเหรอลูก หนูอายพี่ๆเขาไหมลูก หนูห่อน่ะลูกฮะ
ตัวเล็กหนูห่อไปฝากพี่น้ำทิพย์ น้ำทิพย์เขากำลังจะมีน้องนะคะ
หนูไม่อายเลยนะคะ ดูนะคะ พี่ๆเขาเยอะแยะเลย หนูไม่อายเลยนะคะ ดูค่ะ น้องตะวันของเราไม่อายนะคะ กลัวคุณแม่กับพี่ไม่ได้กินนะคะ คุณแม่กับพี่อยู่บ้านกลัวไม่ได้กินนะคะโอ้ย อร่อยค่ะ อร่อย อุ้ยอะไรนี่จุ่มกันอยู่นะคะ
เริ่มมั่วแล้วนะคะน้ำเพชรเริ่มถอยนะคะ
ค่ะ สำหรับคลิปนี้ก็จบแค่นี้นะคะ เดี๋ยวกลับมาพบกับน้องอไทยได้ใหม่นะคะ ก็ขอขอบคุณ
ไปฝากคุณแม่ค่ะคุณแม่กับพี่สาวไม่ได้มาค่ะ
เจ้าของงานคุณพี่น้ำทิพย์นะคะ ก็ขอบคุณมากๆ แล้วก็พี่ FC ทุกท่านด้วยนะคะ ที่ได้ นำผลไม้มาร่วมในงานวันเกิดของพี่น้ำเพชรในครั้งนี้ให้กับน้องช้างได้กินกัน อิ่มนะคะ วันนี้ก็ขอขอบคุณพี่ FC ทุกๆท่านนะคะ แล้วก็ พี่น้ำเพชรนะคะ เจ้าของงานในวันนี้นะคะ ก็ขอขอบคุณมากๆนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ